ว้าว โอเคทุกคนตอนนี้วันสุดท้ายแล้ว เราอยู่กันที่ประเทศมาเลเซียเรียบร้อยแล้วครับ แต่เราไม่ได้อยู่กันที่บัตเตอร์เวิร์ดนะครับ เรามาอยู่ที่นิบงทีเบาเพราะว่าผมจองตั๋วรถบัสผิด <laughs> ก็เลยต้องมาขึ้นรถไฟจากที่นี่ เพื่อที่จะเข้าไปที่บัตเตอร์เวิร์ดเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วรถไฟเพื่อที่จะไปบัตเตอร์เวิร์ดกัน Hi, I wanna go to Butterworth. When will it arrive here?
7:49.
Okay, yeah.
Platform number 2.
อ่าฮะโอเค ตอนนี้เราซื้อตั๋วรถไฟกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจากนิบงทีเบาไปบัตเตอร์เวิร์ดเนี่ย ราคาตั๋วอยู่ที่ 3.7 ริงกิตเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปรอขึ้นรถไฟกันมาตอน 7:49
Di belakang garisan kuning. Train to Butterworth is approaching at platform number 2. Please stand behind the yellow line.
เราออกเดินทางจากนิบงทีเบาไปบัตเตอร์เวิร์ดประมาณ 4 สถานีนะครับสำหรับใครที่เดินทางมาจากประเทศไทยเนี่ยสามารถมาขึ้นรถไฟเพื่อที่จะมาเที่ยวปีนังได้โดยขึ้นที่ปะดังเบซาร์นะครับ แล้วก็นั่งยาวมาลงที่บัตเตอร์เวิร์ด
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Butterworth Station นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปนั่งเฟอร์รี่ข้ามฟากไปฝั่งปีนังเหมือนที่วันนั้นเรานั่งกัน เดี๋ยววันนี้เรามี plan ว่าจะขึ้นไปเที่ยว Penang Hill กันหวังว่าฝนจะไม่ตกนะ
ก็คือฝนตกหนักๆเลยจ้า ฝนตกหนักมาก ทุกคนดู โอเคทุกคน เห็นใส่ชุดแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจเลย เพราะว่าที่ปีนังฝนตกอีกแล้วครับ เรากำลังจะไปห้างห้างหนึ่ง ซึ่งมีไฮไลท์ที่เราดูมาแล้วว่าที่นี่แหละเราต้องมา เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างเกอร์นี่พารากอนและที่เราจะมาก็คือที่นี่เลย Book Access สถานที่ต่อไป Penang Hill นะครับ ตอนที่เราไปถึงเนี่ย คนเข้าแถวรอขึ้นกระเช้ายาวมากเลย เราเลยตัดสินใจซื้อตั๋วแบบ Fast Lane ในราคา 80 ริงกิต จะได้ไม่ต้องรอคิวนาน ถ้าพร้อมแล้วขึ้นกระเช้าไปเที่ยว Penang Hill กันครับ
ตอนนี้เราเดินอยู่ในเส้นทางเดินธรรมชาติที่ได้รับมรดกโลกหรือว่ายูเนสโกด้วยนะ ตอนนี้นะครับที่ปีนังเนี่ยฝนเพิ่งหยุดตกไปสักพักหนึ่งแล้วทำให้มันมีหมอกมีเมฆเนี่ยพัดผ่านตัวเส้นทางเดินธรรมชาติตรงนี้ ใครที่มีเวลานะครับ แนะนำให้มาที่นี่เลยนะ ดีมากธรรมชาติสดชื่นสุดๆไปเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ Penang Hill นะครับ และตรงนี้เป็นเส้นทางเดินธรรมชาติ สวยงามมากๆเลย เห็นไหมข้างหลัง ดูดิ หมอกข้างหลัง อากาศดีมากๆ อากาศเย็นสบายสดชื่น ดูนู่นดิ ดูนู่นดิ ไม่เห็นอะไรแล้ว โอ้หมอกเยอะมาก ฝนเพิ่งหยุดตกไปใช่ไหม หมอกเพียบ แล้วก็ลม พัดแรงสุดๆ อันนี้เป็นด้านล่างที่เราขึ้นมานะครับ จากข้างล่างตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นชั้นนี้เลย วนสวยมาก เก็บภาพไว้หน่อย ตรงนู้นเห็นวิว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนชูหลินนะครับ อันนี้จะเป็นสตรีทฟู้ดตอนกลางคืนของปีนัง เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าตลาดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกัน เจ๊ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ถนนชูหลินแล้วนะครับ สองข้างทางก็จะเห็นว่าจะมีแบบพวกสตรีทฟู้ดเป็นรถเข็นมาตั้งกันเต็มเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินปีนังกันแล้วนะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกลับประเทศไทยกัน หวังว่าทุกคนจะชอบทั้งคลิปที่เราไปเที่ยวปีนังและสิงคโปร์นะครับ รวมถึงคลิปต่อไปที่เราจะลงให้ดูคือตะลุยกินนะครับ ทั้ง 2 ประเทศนี้จะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Hudchewman แล้วก็ขอฝาก Instagram ชื่อเดียวกันเลย Hudchewman เหมือนกัน ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปตอนใหม่ของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกัน เย้